แสบทุกแก้วหมายนะ
เมื่อกี้หนูก็เคยจะโดน
ไม่เคยไปใส่
พลิกด้วยนะคะ
ไปอยู่ตะกี้มาละไปกรุงเทพตั้งแต่สามกว่าปีแล้ว
มันจะไม่ไหม้
นี่
เออ
นี่ไว้นี้เอาทีละ
อ้าวมองหน่อยครับ แอมแอมแอม อ้าว
ชุบไข่อีกรอบนึงก็จะได้ไข่เยอะ
อ่าของใครสูตรอเมริกาโน่ของใคร
ๆของพี่ภูมิพี่ภูมิชอบ
อ่าพี่ภูมิเสร็จแน่งานนี้พี่ภูมิเสร็จแน่ พี่ภูมิห้ามขูดออกด้วยนะที่นี่เขากินอย่างนี้ห้ามห้ามขูดออก นะฮะ
ไม่ได้มาครั้งแรก
ลุงภูมิลูกนี่ไงลุงภูมิ พี่ภูมิโดนแน่งานนี้รับน้องด้วยสูตรอเมริกาโน่
เอาของพี่ฟ้าใสอย่าเพิ่งกินเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาถ่ายรูปกับน้องพลอยก่อนของน้องพลอยสุกก่อน
ทีละทำไมทำหน้าเคร่งเครียดจัง กลัวกลัวโดนสูตรนี้เหรอลูกไม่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 ให้ทีละไม่ให้ทีละกินหรอกลูกดำๆไม่ไม่ไม่ให้ต้องต้องลุงภูมิอยู่แล้ว ลุงภูมิต้องเสียสละให้หลานๆอยู่แล้วนะ อ้าว คนนี้นอนเฝ้าทำไมนี่ฮะไหนของตัวเองอยู่ไหนไม่มีเหรอลูกวายคนนี้หนาวคนนี้หนาว มาอาศัยกองไฟ
พี่พลอยเอามาวางไว้เดี๋ยว
แล้วเราไปนะครับเราจะขี่ลำใหญ่นะลูกเพื่อความปลอดภัยนะครับเราจะไม่ขี่ลำเล็กๆเขียวแบบนี้นะครับ อย่า พี่พลอยต้องระวังนะลูก ต้องยก สูงนะ หนังเป็น หนังหนากว่านั้นอีก กึบกว่านั้นอีก ได้ยินแม่เล่าให้ฟังนี่น้ำมานี่เลยนี่โอเคน้องพลอย ปืด ปืด ปืดปืดปืด
อือศิลปิน
อ้าว โอ้ย ตายแล้วมันทำยังไงดีเนาะ ตาไปเลย
ถ้าหนูว่าหนูก็ค่อยๆว่า
อ๋อถ้าหนูว่า
เดี๋ยวค่อยๆว่าเดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดลูกค่อยๆนี่คือหมายถึงว่า พอเราทำภาพรวมเสร็จแล้วเราก็มานั่ง
ต้องไป
เก็บไม้เล็กน้อยอะลูก นี่การวาดภาพไม่งั้นเราจะไม่เสร็จทั้งวันนะทั้งวันเราจะไม่เสร็จเลยเราจะเคลียร์อยู่อย่างนั้นนะครับ
โต
ก็เห็น เราก็เห็นติดแม่น้ำเนาะ ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ย
อุ้ยเป็นจมูกสิ
โอ้โหจินตนาการล้ำเลย
ไปเลย
ทำแปลกๆนะก็ได้ก้อนหินแล้วมันมันแปลกไปแล้วก้อนหินนะเนี่ยที่เราไปดูกันนะลูก
อืม
เดี๋ยวต้องของขึ้น
อุ้ยเป็นเป็นหมูแชท
อ่ะ หมูแชทเหรอลูกมันคือหมูแชทคืออะไรครับ
หมูแชท
เสร็จก่อนนะลูกถึงเซ็นชื่อนะลูกนะไม่ใช่ว่ายังไม่เสร็จแล้วเซ็นเลยนะเขาไม่ซื้อนะ
หนูอยากทำ
เดี๋ยวเราเสร็จนี่การเซ็นชื่อคือขั้นตอนสุดท้ายลูกพอเราเสร็จก็เราเซ็นชื่อเลย นะคะ
ไม่หาแล้ว
ที่รัก
อุ้ยเหมือนรถจะใช่ก็ไม่ใช่มันเป็นใช่ อยากเอาไว้ให้อาหาร
แต่แอปไปเก็บ
โอ้โห หาหา <laughs> พลอยหงายเงิบเลย เก่งมากครับน้องพลอย โอ้คนนอนนอนนอนดูก็มี
ผู้ชมเยอะเลย
ผู้ชมถึงกับนอนดูอ่ะ <laughs> มีความสุขมากเลยผู้ชมนอนดูเลย ครับ ครับผม
พี่พลอยใส่รองเท้า
อ่าวันนี้ภารกิจมาหาลุงหลงก็ได้เสร็จสิ้นลงนะครับผม มาดูการทำนาแบบโบราณของลุงหลงนะครับผม อืม เอ๊ะยายคนนี้มาจากไหนเนี่ยคุณยายคนเนี้ย มายุ่งอะไรกับเขาเนี่ย
มาจากโน่นโน่น
เออ
มาจากฝั่งโน้น
ยายยายมายุ่งอะไรกับ
เพิ่งจะไปวัด
กับแขกผมเนี่ย
ไปวัด
ฮะ
ปีละหันหากล้องหน่อยแล้ว
ทีแรกได้อะไรครับ ได้อะไรครับเนี่ยได้อะไร
อันนั้นลูกอะไรลูก
ลูกอะไรครับ
ลูกมัน มะนาว
มะนาวอะไรครับมะนาว มะนาวอะไร อ่าใจแอนใช่ไหมครับ โอเคอ่าโอเคครับ ไปไปกันได้เลยเนาะครับผมไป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 บ๊ายบาย
น้องพีระนี่เป็นดอกไม้อะไรนะครับพีระน้องพีระดอกไม้อะไรนะครับ ดอกไม้อะไรนะ ที่อะไรนะคะ
ดอกไม้ที่เล็ก
ใช่ไหม เล็กที่สุดในโลก
ยอดมันจะเป็น
ครับเล็กๆครับ
แส้ม้า บางท้องที่นะ
แต่สวยดีนะครับ
ลาเวนเดอร์อีสานคือคือไม่ต้องปลูกเองนะ ทำไมพี่
ต้นไม้ของหนูดูดน้ำให้ต้นไม้ของดูดน้ำบ้างสิ
ก็ฟื้นนี่ไง ไม้ชนิดเนี้ย ไฟไม่ไหม้เขาบอก มันจะดำเข้าไปเลยไม่ไม่เกิดเชื้อไฟ ดำดำดำไฟไหม้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยดำเข้าไปเลย ไม่เป็นผักไม่เป็นอะไร
แข็งมาก
มันเป็นเนื้อไม้ที่แข็งมากแน่นมาก
ต้นไม้ของที่ได้อยู่นี่
นะครับ ถ้าเราเอานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาเอาปลาเนี่ย ผ่าให้ดูเนื้อไม้จะสวยก็สวยแบบเงาเงานะครับ
ดูสิต้นไม้ที่
นะครับ นี่นี่ยังไม่ลงแรกนะ
กระโดดได้
ถ้าลงแรกจะขนาดไหนนะครับ
เห็นไหมต้นไม้เข้ามาในรองเท้าฉัน
เหรอครับไม่เป็นไรครับ
แม่แอ้มันเข้ามาในรองเท้าหนู
มาทำโฮมสเตย์เข้ากันมากเลย
เล่นได้ไหม
เข้ากับคนที่เรียน เรื่องมันคนไปขายก๋วยเตี๋ยว อาจารย์ยังแซวอยู่เลยตอนไปเรียนอ่ะอาจารย์บอก พวกมึงอ่ะเดี๋ยวก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวก็ไปหาอาหารตามสั่งเชื่อกูเถอะอาจารย์บอกโอ้ยบ้าเหรออาจารย์บอกคนแซวกันเลย
เล่นเลย ดู
พวกผมเรียนก็ต้องไปทำงานไปขายฝรั่งรีด
เลยนะ
จริงเชื่อกูช่วยเลยจริงด้วย
นี่ เท่านี้วันใครก็ไม่ชนะสอง
Magic Show ที่สองรองเท้าหลุด
เขาก็เล็กกว่านี้เขาก็เล็กกว่านี้
ใครว่ามีน้ำได้ยังไง
เขาก็เล็กกว่านี้
ฝนตกแม่ว่า
ฝนตก
เล็กเลย
ใช่
บอกว่าเล็กเอาเล็กไปเลย
ใช่ไหมล่ะ
แต่ที่จริงน้ำเยอะขนาดนี้ ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวลูกนี่ก็ไปรอดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว don't take off your socks.
แล้วจะทำไมจะชูอะไร
โอ้ไม่ไหวแล้วลูกไม่ไหวแล้วไม่ต้องไม่ต้องแล้ว
โอ้ยพี่ล่าหันไปดูข้างหลังสิ
เดี๋ยว อ่ะอ่ะพอพอพอ
สูงมากมาก
แค่นี้แหละพอแล้ว แม่ไม่ต้องนะแม่ไม่ต้องพอ ไม่ต้อง โอเคพอแล้ว
ภาคใต้เนาะ
น่าน่าจะเป็นยา
ที่ที่ไป
อะไรครับ
เป็นสมุนไพรน่า
กล้วยไม้อะ
เมื่อไหร่จะไปว่าย
จะเป็นยา
เขาไปที่นคร
น้ำไม่ได้ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดเดียวพี่เมฆถึงแล้ว
นครนคร
ไปว่ายน้ำได้แล้วไม่ช่วย
บัวบกเนาะคล้ายๆใบบัวบก
เป็นวัยรุ่นทำ <laughs> ทำอะไรลุงร้องเพลงให้ฟัง
น้องพลอยคะ หนูขำอะไรลูก หืมขำอะไรคะ
เพลงมันตลก
ระวังลื่นนะลูก
อ๋อเพลงมันตลก
เอ้ยโอ้เก่งมากเลย นี่สองขวบเป็นนี่แม่ เก่งมากเลย
สี่
<laughs> เหมาะสำหรับเด็กเล่นนะ เพราะมันไม่ลึกมาก
มันเป็นเทอร์โมมิเตอร์เหรอ มันบอกว่าอากาศเย็นหรืออากาศหนาว จะไม่รู้ดูยังไง ฉี่ใส่แมลง
โอ้ แมลง
แมลงผู้น่าสงสาร
แมลงต้องรีบกลับไปอาบน้ำแล้วแหละ แมลงแบบขอตัวกลับไปอาบ แมลง แมลงบอกยิ่งหนาวหนาวอยู่ ยิ่งหนาวหนาวอยู่ก็มาอาบน้ำอีก
ไม่สวนลุงหลง
ยังมีสัญญาณอยู่เลย
จังหวะนี้นะเพลงขึ้นมาเลย I believe I can fly
โอ้โห
อะไรคะคุณธีระ เปิดแป๊บทำไมอ่ะ
อันนี้สองคนนี่คืออะไรเนี่ย หึ โอ้ยไกลอะไรเนาะไกลขี้อายได้ไหมเนาะ
อืม
เอ๊ะเอ๊ะ
อืม
ไกลขี้อายไกลขี้อายพอหันกล้องไปหาหันหน้านี่
อืม พี่ภูมิคะ ข้อความเพิ่งเด้ง ข้อความที่ภูมิส่งหาหน่อยอะ